สดีค่ะ วันนี้จะมาอัปเดตเราชนะกลุ่มทบทวนสิทธิ์รอบสองนะคะ ซึ่งสามารถรับเงิน เจ็ดพัน บาทวันนี้ผ่านแอปกระเป๋าตังค่ะ สำหรับผู้ที่ยื่นทบทวนสิทธิ์ในโครงการเราชนะรอบสองนะคะ ระหว่างวันที่ ยี่สิบสอง กุมภาพันธ์ถึงวันที่ แปด มีนา ผ่านเว็บไซต์เราชนะ ดอทคอม นะคะ สำหรับผู้ที่ผ่านคุณสมบัติได้รับสิทธิ์ จะได้รับการโอนเงินเข้าแอปกระเป๋าตังจำนวนเงิน เจ็ดพัน บาท ภายในวันที่ ยี่สิบห้า มีนา สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ และสามารถใช้จ่ายเงินตามร้านที่เข้าร่วมโครงการได้ถึงวันที่ สามสิบเอ็ด พฤษภาคม สองห้าหกสี่ นี้ค่ะ สำหรับขั้นตอนการเช็คเงินนะคะ ขั้นตอนแรกนะคะ ให้เข้าไปที่แอปกระเป๋าตังค่ะ แล้วใส่รหัสผ่าน หก หลักนะคะ ก็จะเข้าหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้กดไปที่คำว่า G Wallet ค่ะ หลังจากนั้นก็กดคำว่าเราชนะค่ะ และก็จะโชว์หน้าตาแบบนี้ จะโชว์จำนวนเงินที่เราสามารถใช้สิทธิ์ได้ค่ะ โชว์จำนวนเงินแล้วนะคะ ก็สามารถสแกน คิว อาร์ Code เพื่อใช้สิทธิ์ได้เลยค่ะ สำหรับวันนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณข้อมูลจากประชาชาติธุรกิจ ยังไงก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กด Subscribe หรือกดกระดิ่ง เพื่อเป็นกำลังใจและจะไม่พลาดคลิปต่อไปด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ